สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ จะมาสมัครเป็นผัวคนที่เก้าเหรอคะ
เอ่อใช่ครับคุณแม่คุณแม่ทานข้าวคุณแม่ทานข้าวหรือยังครับ
เพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ยเส้นหมี่แห้งลูกชิ้นเนี่ยสดเนื้อเปื่อยสองห่อ
อ๋อแล้วชาบูไม่กินเหรอครับ
อืม ชาบูมันไม่มีเวลาไปกินไม่ต้องไปนั่งกินที่ร้านมันถึงจะอร่อยใช่ไหม
กินที่ร้านผมได้นะ ก็มากินที่ร้านผมไหมครับ
ชาบูที่ไหนคะ
ที่มีนบุรีครับชื่อร้านชีวาฟาร์มครับ
อยู่ที่มีนบุรีเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเปล่าคะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ครับแล้วก็ à la carte ด้วยครับแต่คุณแม่ทานฟรีนะครับ
หัวละเท่าไหร่คะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะไปชิมนะคะ
มานะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอให้รวยๆเป็นร้อยล้านนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่ครับ
ค่ะ
มีคนชมคุณแม่ยังครับว่าสวยจัง
<laughs> สามหมื่นคนสมัครมาเป็นผัวค่ะ
โอ้โห อยากเยอะเลย
รูพุนแน่เลยค่ะเนี่ยกำลังกุ้มใจอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
ค่ะ
โอ้โหดูคุณรูอะไรอะครับ
ฮะจิมมี่ไง
อ๋อนึกว่ารูจมูก
ตัดสายไปเลย สวัสดีค่ะ อืม ตายตายดูดิมันบอกว่ามาดู อืมมาอีกสายละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าไงคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ลีน่าเหรอครับ
ค่ะจะสมัครเป็นผัวเหรอคะ หัวเราะ
สวัสดีครับอาจารย์ลีน่าเหรอครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
ครับอาจารย์ลีน่าครับ
ค่ะ ไม่พูดเดี๋ยวฉันจะวางหูนะคะเอิดอาดชักช้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ค่ะ ว่าไงคะ
อ่าหลวงหลวงพ่อธรรมชโยเป็นยังไงครับ
อ๋อธรรมชโยตอนนี้เขาก็หนีหมายจับอยู่สามร้อยห้าสิบกว่าคดีนะคะแล้วก็ขาก็เน่าอายุเจ็ดสิบสามแล้วแล้วก็แบบว่าไม่รู้ต้องตัดขาทิ้งหรือเปล่าเป็นโรคเบาหวานนะคะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหลบซ่อนตัวไปตรงไหนนะคะ
แล้วหลวงพ่ออยู่ที่ไหนครับตอนนี้
หลวงพ่อธรรมชโยเหรอคะแต่ว่าทางตำรวจ ดี เอส ไอ เขาบอกว่าน่าจะอยู่ที่อาคารบุญรักษาที่อยู่ในวัดธรรมกายนะคะซึ่งเป็นโรงพยาบาลแต่ว่าตำรวจยังเข้าไปตรวจค้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะปะทะปะทะกับลูกศิษย์
อาจารย์ อาจารย์มีคำแนะนำยังไงครับอาจารย์
คือในความเห็นของอาจารย์ลีน่านะคะในฐานะที่เป็นนักกฎหมายและเป็นทนายความอาจารย์อยากให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ หยุดไปการปิดล้อมเพราะว่า ธรรมชโยเนี่ยอายุความก็ สิบถึงสิบห้า ปีแต่ละคดีนะคะก็ รอระยะเวลาโดยที่ว่าให้ตำรวจเนี่ยปลอมตัวเข้าไปเป็นพระก็ได้แล้วก็เข้าไปในวัดใช่ไหมคะไปบวชใช้เวลานิดนึงแล้วก็ไปตรวจสอบดูว่าใช้เวลาอาจจะตั้งปีหนึ่งเนี่ยในการตรวจสอบปลอมตัวเข้าไปแล้วก็ค่อยจับก็ได้เพราะตอนนี้มันมีแต่สูญเสียงบประมาณแล้วก็ทำลายการท่องเที่ยวของประเทศไทยทำให้คนที่เขานับถือศาสนาพุทธเขามีความรู้สึกว่าเป็นการทำลายศาสนาพุทธค่ะ
อ๋อครับอาจารย์
โอเคนะคะสวัสดีค่ะ อืมนะคะ มีคุณผู้ชมบอกว่า ขำหนักมากกิงคองโชว์บอกแม่คางเหอะมันจะได้จบจบไป นะคางอะไรคะยังไม่ได้มีเซ็กกับเขาเลยจะคางยังไงคะ อืมคุณแม่ทักษิณจะกลับมาไหมไม่แน่นะ ไม่แน่นะเพราะว่าเดี๋ยวหมดอายุความไงเขาอาจจะกลับมาก็ได้ประมาณปีหกสามเขาหมดอายุความนะ อืม หน้าตา หนักตาแทนแม่ล้างหน้าก่อนไหมคะล้างทำไมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืมเมื่อกี้มีคนบอกว่าจะโทรเข้ามาไลฟ์สดศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองนะคะโทรเข้ามาไลฟ์สดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลคุณแม่
ค่ะ ที่รัก
ครับ
ว่าไงคะที่รักอืม
เห็นเห็นไลฟ์สดคุณแม่มีแต่คนโทรเข้ามาขอสมัครเป็นสามีทั้งนั้นเลย
ใช่ ไม่รู้ทำไมเขาชอบวัตถุโบราณก็ไม่รู้นะผู้ชายสมัยนี้อาจจะชอบกินของแปลกก็ได้นะคะ
ไม่ใช่หรอกคุณคุณแม่น่ารัก
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ แล้วคุณจะสมัครเป็นผัวไหมล่ะเจ้าคะ
ครับ ขอหนึ่งใบครับใบสมัคร
<laughs> ไม่ต้องใช้ใบสมัครเลยค่ะถ้าสเปคโดนนัดมาเลยค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกครับ
หำยาวเท่าไหร่คะ
โอ้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปด
จะถามหำคุณค่ะหำคุณนะคะเวลามันแข็งมันยาวเท่าไหร่คะ
ประมาณเก้านิ้วได้ครับ
ไอ้ยาตรงสเปคเลยอะ <laughs> เดี๋ยวโทรไปนัดนะที่รัก
จ้าโทรมาแซวคุณแม่
สวัสดีจ้ะที่รัก จ้าที่รัก
ครับผม
อุ้ยตายตายหำยาวเก้านิ้วชิบหายผัวคนที่แปดกูเก้านิ้วครึ่งอันนี้เก้านิ้วเว้ย <laughs> อายุน้อยกว่าผัวเก่าอีกผัวเก่ายี่สิบแปดคนนี้ยี่สิบหกเองค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอืม เขาชอบเงินค่ะใครคะผู้ชายที่เข้ามาสมัครสามหมื่นกว่าคนยังไม่มีใครพูดเรื่องเงินกับฉันเลยนะคะเขาจะขอ yes อย่างเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คนใหม่แล้วคนเดิมคะ
คนเดิมครับคุณแม่ยังไม่ได้วาง
อ้าวตายยังไม่ได้วางหูไปอีกเลยคะจะได้รับสมัครคนใหม่
ครับครับ
<laughs> สวัสดีค่ะที่รัก <laughs> อ่ะสำหรับคนที่บอกว่าไอ้ไลฟ์สดและเบอร์อะไรก็จะบอกนะคะรีบอยากเอาปากกาขึ้นมาจด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก หก สอง สอง เมมเบอร์ไว้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง อืม สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจะสมัครเป็นผัวเหรอคะ
ฮัลโหล
ค่ะจะสมัครเป็นผัวเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้ายฟังอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบห้าแล้วครับ
ว้ายทำไมเสียงคุณเด็กเด็กอ่ะ ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เอออาจารย์ครับ อาจารย์ อาจารย์สวยมากเลยนะครับ
ว้าย ปากหวานด้วยอย่างนี้เดี๋ยวจะยกมรดกสองร้อยล้านให้เลยนะที่รัก
เขินเขินใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ อะไรนะคะที่รัก
ไม่ต้องเขินครับ ผมพูดเล่น
ฮะ อะไรนะคะ
อาจารย์ครับ อาจารย์
ค่ะ
อาจารย์กับสนามหลวงใครเกิดก่อนกันครับ
ว้ายเหี้ยว้าวหูไปเลยนะมึงนะเหี้ย มันว่าฉันแก่กว่าสนามหลวงดูสิคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่โอ้โหโทรหาสายโอ้โหไม่รับเลยแม่
อ้าวก็ผัวเข้ามาสมัครเนี่ยของเธอนี่รายที่สี่หมื่นแล้วนะเธอ
ก็ผมเนี่ยจะมาสมัครด้วยโอ้โหโทรไม่ติดเลยสายใครไปปล่อยเลยเนี่ย
ขี้บ่นจังเลยแล้วเอาเก่งไหมเนี่ยขี้บ่นขี้บ่น
โอ้โห ผมผมไม่ปล่อยดีกว่าแปดนี้ผมพูดเลยตรงๆ
จริงเหรอ
จริง
ส่งรูปมาให้ดูหน่อยสิอยากเห็น
เดี๋ยวหลังไมค์เลยแม่
<laughs> เดี๋ยวโทรไปนะที่รักเดี๋ยวนัดกันนะ
อาจารย์จ้า
เออสวัสดีจ้ะที่รักอุ้ยตายตายโอ้โหแปดนิ้วเชียวนะคุณตายตาย อืม
สวัสดีครับ
ว้ายคนนี้เสียงหล่อค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ลีน่าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเสียงแม่งกระเสาเว้ยน่าจะเซ็กมันนะคนเนี้ย
ครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
ฟังแล้วอยากมีเซ็กด้วยเลยสวัสดีค่ะว่าไงคะคุณ
อาจารย์รับสมัครผัวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะคนที่เก้าค่ะ
อ่าตอนนี้ได้ยังครับอาจารย์
ว้ายฉันถามจริงๆคุณกำลังชักว่าวอยู่หรือเปล่าทำไมเสียงคุณกระเสาอย่างนี้เหมือนกับกำลังแบบจะถึงจุดสุดยอดอะ
ไม่ อาจารย์เสียงหัวเราะอาจารย์เซ็กซี่มากเลยครับ
เขาบอกว่าเสียงฉันหัวเราะเซ็กซี่ค่ะทำให้เขาชักว่าวเลยนะคะเนี่ย กำลังชักอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจารย์
เขากำลังชักว่าวค่ะคุณผู้ชม เอาตัดสายไปก่อนเถอะเดี๋ยวจะทนไม่ไหวค่ะ ตาบอกว่าจะกระเปเฮินมาเชียวนะคะคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อยากมาสมัครเป็นผัวคุณแม่คนที่เก้าครับ
ชิบหายแล้วคุณอันดับที่สี่หมื่นสองแล้วนะคะ
อ๋อเหรอครับจริงเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อดีเดย์ครับ
ฮะ
อ๋อเปล่าครับ
คุณไม่กลัวรู้ฉันจะพุนไปก่อนเหรอคะ
ครับ
สี่หมื่นสองเขาบอกเขาจะรอคิวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาประทานโทษนะคะที่รักอายุเท่าไหร่คะที่รัก
อ๋ออายุยี่สิบครับ
ยี่สิบ โอ้โหกูได้กินเด็กยี่สิบแล้วเว้ย หำใหญ่เท่าไหร่
โอ้ไม่รู้ครับต้องมาวัดกันตัวเองครับ
ไอ้ยาถามจริงๆเนี่ยคุณเคยเปิดซิงกับใครหรือยังโดนเปิดซิงหรือยัง
ยังเลยครับอยากมาลองเปิดซิงกับแม่ครับ
จริงๆเหรอนี่ไม่ได้โกหกตอแหลเลยเหรอเพราะว่าเด็กสมัยนี้สิบห้าเขาก็เปิดซิงเธอยี่สิบยังไม่ได้เปิดซิงฉันไม่เชื่อเธอหรอก
จริงๆครับผมไม่เคยใครเนี่ย
เอาแล้วทำไมเธอไม่เปิดซิงเธอไม่เงียนบ้างเลยเหรอ
อ๋อก็ว่าวตามนั้นนะครับ
ชักว่าวอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าไปเปิดซิงเราก็กลัวว่าจะต้องเสียตังค์อาจจะคนที่แบบกลัวเขาแจ้งความจับเราถ้าเกิดเขาแบล็กเมล์เราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วทำไมอยากจะมาเปิดซิงกับฉันอยากให้ฉันสอนท่ายากหรือยังไง
อ๋ออยากลองประสบการณ์คนที่แบบมีความรู้ประสบการณ์มากๆครับ
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันมีประสบการณ์
โอ้โหตั้งเยอะขนาดนี้น่าจะมีประสบการณ์เยอะครับ
เป็นแสนครั้งค่ะ เป็นแสนครั้งค่ะเดี๋ยวจะสอนท่ายากให้นะจ๊ะเจ้าหนูน้อย <laughs> โอเคนะที่รักอย่าโทรไปนะคะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะชีพหายแล้วโก สี่หมื่นกว่ามันยังโทรเข้ามาไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อนเลยนะคะเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมผมขอสมัครได้ไหมครับ
จะมาอะไรนะคะ
สมัครเป็นสามีคุณแม่ครับ
คุณขามีคนสมัครมาสี่หมื่นกว่าคุณไม่กลัวเหรอคะคุณรอไหวเหรอคะ
ผมก็ไม่กลัวครับคุณแม่เพราะว่าผมใจสู้ครับคุณแม่
ว้ายสู้ยังไงคะ คือ
ครับผมเพราะว่าผมก็มีขนาดที่ประมาณเกือบสิบนิ้วครับเก้าครึ่งนิดๆ
ตอแหลหรือเปล่าสูงเท่าไหร่
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
ตายตายแต่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเชื่อได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าอวัยวะเพศของผู้ชายมันจะใหญ่ยาวไปตามความสูงของผู้ชายนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอันนี้น่าเชื่อถือค่ะอายุเท่าไหร่เจ้าค่ะ
ครับคุณแม่ครับตอนนี้ผมมีลูกหกคนนะครับคุณแม่
มีลูกหกคน
ครับแต่ภรรยาทิ้ง
แล้วทำไมภรรยาทิ้งก็แสดงว่าเรื่องบนเตียงคุณไม่เก่งเขาถึงทิ้งคุณไปมีผัวใหม่สิ
ไม่ใช่ครับคุณแม่เพราะว่าภรรยาบอกว่าไม่ไหวแล้วเจ็บ แต่ว่าขนาดใหญ่เกินนะครับ
อ๋อแสดงว่าขนาดคุณใหญ่เกินแล้วคุณทำลูกจนมีลูกหกคนแล้วตอนนี้ลูกคุณหกคนใครเลี้ยงล่ะคะ
ผมเลี้ยงเองครับ
ตายพ่อลูกดกพ่อลูกอ่อนอายุเท่าไหร่คะพ่อลูกอ่อน
ตอนนี้สามสิบสองครับคุณแม่
สามสิบสองแล้วฉันถ้าถ้าฉันเอาเธอมาทำผัวฉันไม่ต้องมานั่งเลี้ยงลูกเธออีกตั้งหกคนหรอ
อย่าเพิ่มกับคุณแม่อีกคนหนึ่งนะครับ
ตายตายชิบหายแล้วกูจะต้องไปนั่งเลี้ยงลูกมันอีกตั้งหกคนจะไหวเลยคะคุณขาเดี๋ยวขอพิจารณาก่อนนะคะที่รัก
คุณแม่ครับ
ขา
ผมของผมแบบว่าตบยุงหรือสะกิดไม่ได้เลยนะครับ
จริงเหรอโม้หรือเปล่าถ้าว่าคุณเอาแล้วมันเนี่ยภรรยาคุณคงไม่หนีไปเอาผัวใหม่หรอกแต่ก็ก็เชื่อหรอกว่าว่าคุณทำเขามีลูกตั้งหกคนน่ะ
ประสบการณ์เยอะครับคุณแม่
เอาน่ะเดี๋ยวลองพิจารณาดูกันแล้วกันอาจจะนัดมาก็ได้นะจ๊ะที่รัก
ผมชื่อเอกนะครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะเอกที่รัก
คุณณรงค์ส่งเข้าประกวดครับ
โอเคค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะโอ้คุณผู้ชมเขาบอกตอแหลไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ใครคะคุณว่าใครคะ อืม สวัสดีค่ะ
ความเสียงไม่เยอะหรอ เหรอครับ
ค่ะ
ผมไม่ใช่
ว่าไงคะที่รักฮะ
ผมอยากเดินเปิดซิงอะครับ
คุณอยากโดนเปิดซิงแต่เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงบอกขอเย็ดเลยนะคนเฮินมาจากไหนคะมาถึงจะมาขอเย็ดเลย
เงียบเลยครับ
ว้า ตายตายคุณผู้ชมมันโรคจิตค่ะอีนี่โรคจิตตัดสายไม่เป็นไรค่ะมาถึงแม่งไม่มีเออคือก็ต้องมีลีลานิดนึงใช่ไหมคะมาถึงบอกขอเย็ดบอกเงียน
เทพครับ
อีโรคจิต
ผมเนี่ยเก้านิ้วเลยนะ
ไม่เชื่อค่ะโอ้ตัดสายไปเลยค่ะตัดสายไปเลยค่ะ อืม อืม คุณเด็กชายครีมตายเป็นเด็กชายมาดูด้วยนะคะก็ห้ามเด็กดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะว่าไงคะ
สวัสดีครับพี่
มีอะไรเหรอคะ
โอ้คิวคิวสี่หมื่นกว่านี่ผมแย่เลยนะครับเนี่ย
อ้าวทนไม่ไหวเหรอคะ ถ้าทนไม่ไหวก็ชักว่าวไปก่อนนะคะที่รัก
ไม่เป็นไรครับ ถึงพี่จะไม่ได้ผมจะไม่ได้เป็นผัวพี่แต่พี่ก็อยู่ในใจผมเสมอนะครับ
ว้ายคนนี้มีลีลาเว้ยโอ้ รูปหล่อเป็นรองคารมเป็นต่อนะคะคุณน่ะตายตาย ขอบคุณนะคะที่รักเดี๋ยวนัดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชีพหายแล้วคุณผู้ชมสี่หมื่นตามันยังโทรเข้ามาสายไม่เลยแล้วจะทำยังไงเนี่ย